ครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันนะครับ ว่าไก่ตัวเนี้ยมันสิเอิ้นไก่มาแบบใดนะครับ เข้ามาสามตัวครับพี่น้อง ถืกไก่แม่ตัวหนึ่งนะครับ ครับพี่น้อง ก็เป็นว่านะครับ มื้อนี้นะครับ ออกมาต่อไก่เบิ่งนะครับ มาลองไก่เบิ่งนะครับ ว่าไก่มันสิเอิ้นขึ้นมาแบบใดนะครับ มื้อนี้ก็เข้ามาสามตัวนะครับ แต่ว่าได้มาตัวหนึ่งนะครับ เป็นไก่แม่นะครับ เป็นไก่แม่ตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ